เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านสวยกลางทุ่งเลย พื้นที่กว้างขวางมากครับ มีเนื้อที่ถึง 3 ไร่เลยนะครับ หลังนี้ตัวบ้านก็ใหญ่ครับ เนื้อที่ใช้สอยในตัวบ้าน 139 ตารางเมตร พร้อมกับที่ดิน 3 ไร่ติดถนน 2 ด้านครับ การเดินทางสะดวกไม่แออัดแน่นอน ติดถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ด้านข้างติดทางสาธารณะครับ ตัวทางกว้าง 6 เมตร ไฟฟ้าประปาพร้อม เอกสารโฉนดครุฑแดง วิวภูเขาด้วยสวยๆ บรรยากาศก็ดีครับ โปร่งโล่งมากเลย ตัวบ้านยังสภาพดีครับ ทาสีรีโนเวทหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้ว รูปทรงบ้านสวยงามมากๆเลย ตามนี้เลยนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีบ้านสวยทำเลดี ให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย หลังนี้ครับบ้านพร้อมที่ดิน 3 ไร่ในราคาเพียง 1,200,000 บาทเท่านั้นเอง ติดถนน 2 ด้านด้วยครับ นะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับ ห่างจากทางหลวงเส้น 333 แค่ 4.9 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่ไกลถนนใหญ่ พิกัดที่ดินนะครับ อยู่ตำบลเมืองกาลุงครับ ตำบลเมืองกาลุงนะครับ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี มีพิกัด GPS ด้วยนะครับ พิกัด GPS อยู่ใต้คลิป สามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนก่อนได้ รูปแผนที่จากด้านบนครับ ด้านหน้าติดถนน ด้านข้างติดทางสาธารณะครับ ตัวทางกว้าง 6 เมตร มีสระน้ำให้ด้วย และเป็นพื้นที่ว่าง สามารถปรับปรุงทำเป็นสวนกันได้ครับ แปลงนี้มีเพื่อนบ้านด้วยกันครับ ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัว มีเพื่อนบ้านหลายหลังแต่ไม่แออัดครับ พื้นที่โล่งมากเลย ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ แปลงนี้ยังไม่ได้แบ่งนะครับ โอนชื่อเข้าถือกรรมสิทธิ์แล้วร่วมยื่นรังวัดแบ่งแยกกันทีหลังนะครับ เจ้าของแจ้งไว้ให้ประกอบการตัดสินใจกันนะครับ เปิดขายในราคา 1,200,000 บาท สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ